opdc news
จะมีกลไกระดับชาติหลายอย่าง ซึ่งจะมาขับเคลื่อนโครงสร้างระบบดิจิทัลของทั้งประเทศ ให้มีความพร้อมที่ทุกคนในประเทศสามารถใช้ระบบดิจิทัลได้ในราคาถูก อันหนึ่งที่ยกตัวอย่างได้ก็คือจะมี National Broadband ที่ทุกคนในประเทศจะเข้าถึงได้ในราคาที่ย่อมเยามากๆ เอส เอ็ม อี ทุกแห่งสามารถเปิดเว็บไซต์ตนเองได้โดยง่าย
จากนั้นได้รับเกียรติจากทางผู้แทนภาคเอกชน ร่วมเสวนาในหัวข้อ ระบบราชการกับการปฏิรูปประเทศในมุมมองของภาคเอกชน โดยมีนายสนั่น อังอุบลกุล ประธานกรรมการบริษัทสีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชน นายธนงโชคสุริยุทธ ผู้อำนวยการโรงเรียนเพลินพัฒนา และกรรมการผู้จัดการบริษัท ซี เอ็ด Education จำกัดมหาชน และนายกฤษดาชวนะนันท์ประธานกลุ่มอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มร่วมแลกเปลี่ยนความเห็นในการแก้ปัญหาปฏิรูปประเทศจากมุมมองของภาคเอกชน
สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ